Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ เป็นไงบ้างครับลีก <laughs> กับช่วงเวลาแห่งนี้นะครับอ่าที่ลีกกำลังจะหมดเวลาลงนะครับตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่แปดนาทีเท่านั้นนะครับ <laughs> เป็นยังไงทุกคนมีใครจะได้จระเข้บ้างไหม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 อ่าไดโนเสาร์นะครับ <laughs> อันตัวพี่อยากรู้สิว่าพี่อยู่แหล่งไหนใช่ไหมครับอ่า พี่บอกแล้วว่าเราจะต้องอาศัยการแบบว่าจุกนิดนึง <laughs> การจุกเป็นกอปีศาจแต่เราเร็วกว่าปีศาจเราก็ต้องนั้นอยู่แล้วไปดูกัน เออพี่ก็อยู่อันดับที่เก้าสิบเจ็ดนะครับหนีตายแบบสุดๆนะไปเลย โอ้โหเลยชุดสุดท้ายแล้ว <laughs> เอ้ยมันจะรีอยู่ <laughs> โอ้ยมันบอกเลยนะว่าตัวไหนจะรีเท่าไหร่นะครับอ่าชุดสุดท้ายแล้วนะก็เวลาก็จะหมดแล้วนะครับเหลืออีกเจ็ดนาทีเท่านั้นผมก็จะเอาเป็นตัวนี้ ตัวนี้ไม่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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ้าวน้ำหมดเลยนะครับไม่มีนกเลยเลย <laughs> ศึกสุดท้ายวัดกันนะครับว่าเราจะได้ไหม หรือว่าเราจะตกแรงนะครับเออเข้าทางจัดจัด อือหือ <laughs> มีนกตัวเดียวเราต้องจัดการนกตัวนั้นให้ได้นะครับอ่ามาเลย <laughs> ฉันไม่กลัวแกหรอกสไปโนซอรัสเจนสองเฮ้ยเปิดเสียงมันก็หึมน้อยมาเลยสำหรับคนที่ในการวิ่งปั๊บอย่างเรามา อ่าสำหรับน้อง เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับอ่าพี่เป็นกำลังใจให้หมดทุกคนเลยนะครับสู้ๆกันนะครับผมดูเหมือนพี่นะครับก็ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ก็ทนสู้พยายามมาจนได้นะครับผมมา <laughs> ถ้ามึงเผลอแล้วมึงตายจะบอกให้เอาซิ กล้าโจมไหมล่ะมา อ่าเปลี่ยนตัวอุ้ยมีหกร้อยเองไม่เท่าไหร่กี่ อ่าเป็นไปตามสเต็ปสไตล์เรานะครับอ่าทีนี้ลงตัวแล้ว <laughs> มึงตายหมดแน่ <laughs> โอ้ยหัวล้อแบบชั่วร้ายจะจ้านะโอ้ตัวนี้มีห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับล้มได้สบายสบายอยู่แล้วมา มาเลย เออโจมตีสามเจ๋วแจม นี่มันก็ เอ้ยแต่เราโจมตีมันไม่ลงว่ะเอาเปลี่ยนตัวห้าหนึ่งห้าสองสิบห้าสามสิบห้าไม่ลงนะครับอ่ามา คำนวณไม่หมดแล้วมาเลย <laughs> ใส่เข้ามากล้าแม่ไอ้นกกระทุม ฉันไม่กลัวแกหรอกนี่ฉันล่างสุดท้ายแล้วนะเฟ้ยอ่ะโจมตีสี่โอ้ยตามคำยั่วยุ <laughs> มาเลยนันดานายทำได้ดีแล้วอืม <laughs> นายนี่มันอยู่เคียงข้างฉันเสมอ ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันตลอดกาลโอ้โหต้องโจมตียันขนาดนี้เลยเหรอโจมตีห้าเลยนะครับกัดซะไม่นะ ตาม <laughs> เดี๋ยวผมจะโชว์พลังแห่ง เจ ดับเบิลยู ให้ดูนะครับนี่ <laughs> คิดว่าจะรบฉันได้ง่ายๆนะเอาสินายต้องโจมตีจนหมดแม็กอะ ถ้านายไม่โจมตีอะก็เข้าทางฉันน่ะมาเลยไอ้อ้วนหุ่นไม่ดีโจมตีสี่เสร็จโก อัสสัม อัสสัมอัสสัมอัสสัมเฮ้ยโอ้โหพลังโจมตีเป็นพัน <laughs> ไม่ชนะก็ให้มันรู้ไปโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามพอแล้วนะครับเจ็ดร้อยก็เหลืออุ้ยเฮ้ยเหลือสามร้อยห้าสิบสามสามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบนี่ป้องกันหนึ่งก็พอมาตายซะอย่าอยู่เลย ตับหืมนี่ขนาดเวลยี่สิบนะพลังแห่ง เจ ดับเบิลยู นะมาเลยอุ้ยมีสามร้อยแปดเลยเหรอ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสองยังล้มเราไม่ได้นะครับให้ สองพัน เลยอะมา กัดเข้ามาสไปโนเจนสอง <laughs> เกือบ level max เลยนะตัวนี้อ้าวกัดออมๆอย่างงี้ก็ได้สิมาเลยจัดการมันมาโตดอนซอรัส แล้วนำฉันไปให้ได้การวิบวับอยู่นี่เลยนะ ขมือบก็ให้นะ หมื่นสอง <laughs> เป็นยังไงล่ะ บอกแล้วหนี ไปแล้ว บอกลาอันดับท้ายๆ <laughs> ฉันไม่อยู่แล้ว หนีนะครับอ่ามา บอกลาอันดับท้ายๆนะครับฉันไม่อยู่แล้วเฮ้ย อะซึมบอกแล้วให้เกาะกลุ่มผู้นำไว้นะครับเป็นไงห้าอันดับแล้วนะครับ เฮ้ย เอ้ยมันต้องตีเอ้ยต้องตีหลายทีหน่อยยังยังยังอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาตัวรับออกมานะครับเดี๋ยวก่อน ดูหน่อยตัวไหนที่มันจะว่าพอจะออกมาได้ <laughs> ตัวไหนที่มันพอจะออกมาได้นะผมจะยอมเสียแบงค์เลยนะเดี๋ยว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 เพื่อความมั่นคงในชีวิตนะครับอ่า เฮ้ยเจพลัง เจ ดับเบิลยู ก็พร้อมอยู่นะ เดี๋ยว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  โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยจะจัดกันทุกตัวเลยว่ะ ชิบหายแล้ว โอ้หกสิบเลยเหรอเยอะไปป่ะเนี่ยนายอะ เออเราต้องการธาตุน้ำนะเดี๋ยวก่อน ห้าสิบสาม น้อยไปว่ะ <laughs> เอ่อต้องการธาตุพืชว่ะโอ้โหแปดชั่วโมงเลยเหรอต้องการธาตุน้ำธาตุพืชนะครับ อ่าธาตุพืชไปก่อนตัวหนึ่ง อ่าธาตุพืชไปก่อนตัวหนึ่งแล้วก็เอาธาตุน้ำแล้วกัน อ่ะมา มา ลูกพี่ใหญ่ออกมาแสดงอำนาจเลยสิ <laughs> มาแสดงอำนาจเลยได้ลูกพี่ใหญ่ดูที่ผมจะชนะไหมอันนี้เล่นแบบ อย่าไปทำนะน้องๆนะหมดแบงก์กันง่ายๆนะครับไปเลยมาอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะชนะไหมครับนี่เล่นกันแบบกี่ๆกันไปเลย <laughs> แต่ผมว่าผมได้แล้วแหละเหลือแค่สองนาทีนะครับอืม <laughs> โอ้ยตายแล้วว่ะ ตัว สองพันสามบ้าไปแล้วสี่พันโอ้โห จี เอ็ม มันจัดให้กูเต็มเหนียวเลยนะเนี่ยอ้าวแหม ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเอาเลยเธอจะเอาอะไรก็มา สู้ต่อเนื่องอ่ะมาเลย <laughs> ฉันมีลูกพี่ใหญ่มาฉันไม่กลัวหรอกมาเลย โจมตีสองนะมันหมดสแต็กไปนะครับไอการยาวมาเลย <laughs> มาคอมปี้พิฆาตนะครับ ชิบหายแล้วจะทำยังไงดีคอมปี้พิฆาตมันทำอะไรไม่ได้แล้วเราเก็บ stack ไปก่อนนะครับมา <laughs> ดีนะมาตัวที่สองนะครับมาเลย ใส่เข้ามากล้าไหมล่ะมีปัญหาเอง เออไม่กล้าเด้ ยังไงมึงก็ไม่ได้ถ้าไม่ตายเลย <laughs> กัด กลัวเหมือนกันนี่โอเคเรียบร้อยมา <laughs> มาเลยมีสามทำอะไรได้อะ เต็มที่ก็ปาดไปตัวเดียวเออไม่กล้าโจมตีอะดิมีสามใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมแยบ <laughs> มีสามผมรู้แล้ว หนึ่ง สองสาม สี่ อุ้ยต้องโจมตียันสี่เลยเหรอแล้วก็ อ่าป้องกันดีฝ่ายเดี๋ยวตาย <laughs> อ่าเอาหน่อยนึงก็พอเอาสิมาเลยนะมีห้าอุ้ยมันล้มผมได้เลยเนี่ยตายแล้ว ตายเลยล้ม <laughs> โอ้เล่นเกินไปนะครับเลยแพ้เลยโถเอ้ยงั้นเอาพี่คอมปี้มาเล่นดีฝ่าโถเอ้ยตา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 ย ไอ้พวกนี้ก็ไม่เก่งเท่าไหร่โอ้ตายเลยอะมาเอาใหม่เอาใหม่มาตั้งต้นใหม่ ไอ้ตัวนี้เลือดเยอะกับเพื่อนน่ะ <laughs> รู้งี้ไม่น่าเอาพี่ใหญ่ออกมาเลยดีกว่าเอาคอมปี้จัดการมันแล้วก็เอาพี่ใหญ่ออกมาทีหลังนะครับอืมเล่นเยอะไปไง อันนะโจมตีสามเหลือไว้หนึ่งนะครับ <laughs> ชิบหายแล้วเราแพ้แน่ๆ <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โจมตีห้าโจมตีหกโจมตีเจ็ดเลยนะครับแล้วก็แล้วก็เหลือไว้หนึ่งมาไม่ต้องป้องกันใดๆนะครับตาย เอ้ยถ้าเราไม่เอาลูกพี่ใหญ่ออกมาเราก็ชนะโอ้ย ดูได้ง่ายว่าเสือกเสือกจะโชว์เด่นไงเรื่องเรื่องมา มีพันหกเอง บ้า จริงๆเลยปะโถเอ้ยไปโชว์เก่ง <laughs> มา กาโจมไหมล่ะมีพันสองอ่ะโจมตีสี่เสร็จเราดิอย่างเงี้ยเออแสดงว่าไม่เคยเจอคอมปี้สิครับอย่างเงี้ย โอ้โห โจไวแรง จิบหายแล้ว ไม่ไม่ไหวแล้วนะครับโอ้โห <laughs> เสือกเอาลูกพี่ใหญ่ออกไปไงเรื่องของเรื่องนะครับเออผมเลยตายนะครับไม่งั้นเนี่ยโอ้โหปาไปสองตัวเลยเนี่ยดูดิ <laughs> โอ้ยตายแล้วไม่งั้นคอมปี้ผมก็ชนะไปแล้วนะครับอืม เดินเอาธาตุน้ำออกไปก่อนนะครับ โจมเด้ทำไรเนี่ยช้าจะจัดเลยฉันจะออกไปเอาการวิบวับแล้ว ยังไงสี่อันดับก็ เฮ้ยเราเก้าเก้าสิบสี่ป่ะเก้าสี่หรือเก้าสิบหกวะเออสี่อันดับก็มันก็ไม่ได้ตีคืนได้ง่ายๆหรอกนะครับอืมเวลาแค่สองสามนาที <laughs> วิบวับแน่นอน ได้แล้ว <laughs> ไดโนสุคัสนะครับผมปัด ว้ายได้ห้าร้อยวู้ได้คืนเจ๋วแจมวู้ <laughs> เปิดแล้วนะครับไดโนสุครัสแล้วก็ต้อง เจ ดับเบิลยู พันสามโอเค <laughs> บรักแจ๋วแจม <laughs> โอ้โหได้อีกตัวแล้ว ใช้เวลานานจะจัด <laughs> อุ้ยเหลือโอ้โห ดูดิใช้เวลานานจะจะโอ้โหดูเป็นประกายไปตรงการ์ดใบอื่นด้วยอ่ะโอ้โหไดโนเสาร์ผมเพียบไปหมด <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะอ่าตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับอืม ขอฟักหน่อยขอฟักหน่อย ไหนๆก็ไหนๆนะครับอืม <laughs> อ่ะเต็มนะครับ อันนี้ก็เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวจะไว้ไฮบริด <laughs> อ่ะ พอดีฝ่านะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับอ่าพี่ก็ได้แล้วนะจระเข้เขียวฟ้ากาวเกลียว <laughs> เป็นไงบอกแล้วสูตรนี้ต้องตีไล่ผู้นำไว้นะครับแล้วเผลอเราก็อาศัยจังหวะแซงขึ้นไปเลยนะครับ เชื่อไหม ลีกของผมนะ แรงทองนะ อันดับที่หนึ่งนะครับกับแรงเพชรอันดับที่หนึ่งร้อยนะครับห่างกันอยู่สองร้อยนะครับ <laughs> พี่นั่งไล่ตีจนโอ้โหไม่รู้จะยังไงเลยอ่ะคิดดู <laughs> ห่างกันอยู่สองร้อยนะครับแต่ว่าพี่ก็สู้จนชนะแล้วนะอ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ <laughs> พร้อมกับไดโนสุคัสนะ <laughs> See you again ทุกคนนะครับแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ปาไฟ